สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลิน ครับพี่น้องสวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมมาอัปเดตสระว่ายน้ำและอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์ที่เก่าแล้วพี่น้อง ครับตอนนี้สร้างกำลังเฮ็ดซุ้ม ซุ้มนะครับ ซุ้ม มองเหลืองๆพี่น้องกลมๆเหลืองๆนะครับผมนะครับ ด้านหน้าก็ได้ก่อกำแพงแล้วพี่น้องก่อกำแพงใกล้สุดแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกได้หยุดไปครับพี่น้องกี้นี่ ก่อกำแพงใกล้สุดแล้วนะครับ มื้ออื่นแมคโครจะได้เข้ามาพี่น้องอื่นแมคโครจะได้มาขุดถม ถมของขางพี่น้องปรับพื้นที่ภูมิทัศน์นะครับ แมคโครจะเข้าพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็สิเข้าไปทาง คาเฟ่ครับพี่น้องปรับพื้นดินทางคาเฟ่ครับผม นะครับ ตอนนี้สร้างกำลังออกเหล็กครับผมออกเหล็กออกเหล็ก เป็นซุ้มนะครับ ตรงนี้ซุ้มสระว่ายน้ำ ก็สิเดินไฟไม่เบิดครับพี่น้องมัน ครับ ตอนนี้ด้านล่าง ด้านล่างกะมันกำลังต่อท่อประปาพี่น้องไปพี่น้องมาไปรับชมกัน ตอนล่างต่อท่อประปาไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่หมอง หมองคาเฟ่ครับผมตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่เก็บงานปูกระเบื้องอีกนิดๆหน่อยๆก็แล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ บ้านพักก็สิเงียบๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่าทีมงานเขาออกงานยาวได้ครับผม ครับ กำลังต่อท่อประปา บรรยากาศ ทีมงานเขาออกงานกันสิเป็นเงียบๆครับผมก็มีแต่ทีมสร้างนี่นะครับพี่น้อง มีแต่ทีมช่างนะครับผมตอนนี้กำลัง built-in built-in ในหอในในคาเฟ่ครับผม built-in ติดตั้งไฟครับพี่น้องพี่น้องไปไปติดตามรับชมนำกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเร่งต่อท่ออยู่นะครับผม ต่อท่อไปบัง ไปบังขั้วแล้วพี่น้องไปบังขั้วแน่แหละคือสิไปบัง ห้องน้ำแน่ครับผมเพื่อต่อท่อไปใส่โซนฝั่งคาเฟ่นะครับผมก็จะใส่ท่อเก่าครับผม ท่อดำเก่าครับพี่น้อง ครับช่างกำลังตัดต่อ ตัดต่อท่อใหม่เลยนะครับ ตัดต่อใหม่หมดเลย ต่อไปใส่อยู่คนเลยครับพี่น้องเพราะว่ามันแล้วแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปหลังไปลงด้านล่างครับผมโอ้น้ำไหลจากๆเลย โอ้แดดดีใช่บ้างฝนขึ้นสิบนหรอคือแบบนี้ นี่ล่ะอากาศ ฝนน่าจะหมดแล้วนะครับฝนหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะครับ บ่ควรสร้าง หอพักห้องกันแล้วแล้วพี่น้องเหลือแต่เท เทปูนเทยังครับผมทำความสะอาดข้างหน้ากะสิกันแล้วแล้วพี่น้อง หอพักทีมงานของเรานะครับโอ้ติดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับผม หอพักทีมงานเดี๋ยวจะทำความสะอาดด้านหน้าแล้วก็เทปูนครับผม เดินไฟเดินยังก็แล้วเบิดแล้วครับผม เดินไฟก็เสร็จหมดแล้วนะครับ สวยงามมาก หรูหรามาก ทำความสะอาดแล้วคือสีงามหูงามตาแล้วพี่น้องละนี่ครับผม นี่คือท่อท่อน้ำที่เดินมาจากแทงน้ำครับพี่น้อง จะเดินไปไปไปใส่อยู่ขั้วคือว่าเดินมาใส่ส้วมทั้งพี่ครับผม เป็นท่อยางพลาสติกอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะ built-in ด้านในเดี๋ยวไปเบิ้งเดี๋ยวพาเบิ้งด้านในครับพี่น้อง ปะปาปะปาปะปานะครับผม ประมาณนี้พี่น้อง อ๋อสร้างไฟลุยพี่ต่อวันนี้
ครับผม ใช่ใช่
อะไรก็มาเล่นนี่พี่แล้วพี่น้อง กำลังเคี่ยวเคี่ยวของออกให้เบิดครับในห้องเพราะว่า สร้างมาจะได้เช็ดไฟทำความสะอาดโต๊ะครับพร้อมพี่น้อง ใส่นั่งร้านพ่อ
ครับผมใช่หรือว่าครับก็ตะเกียบไว้ใส่ข้างนอกครับคุณพี่ผมข้างล่างอยู่
จะติดไฟพี่น้อง ตั้งไฟนะครับ
เอาคนละรุ่นถูกเลย คนละรุ่นเดี๋ยวมาไหม
เกียร์เมื่อไหร่เกียร์
เออ เอาตะเกียบมาเปลี่ยนตัวเดียว
<laughs> โอ้แต่ติดไฟตัวนี้วะ
เนี่ยครับที่ไฟกระซุ่มนี่แหละ
อ๋อ อ๋อไฟกระซุ่ม
ไฟไล่ของไทยแหละครับ
น้ำเป็นน้ำแล้วสิ
ครับ
โอ้ยอยู่ในร้านอาหารเที่ยงเสียเนาะ
ร้านอาหารร้านกาแฟเขาใส่ตัวนี้
ไฟติดแล้วเลยครับผมไฟติดเสร็จหมดแล้วนะครับไฟ built-in คือว่า built-in แล้วไปอีก เกือบเซ็ตหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ จะเสร็จหมดแล้วนะครับด้านในสวยมากนะครับสวยมาก หรูหรามากนะครับ หรูหราแห้งหรูหราแห้ง หรูหรามากเลย ช่วย นี่พี่น้อง เป็นลายไม้อย่างดีเลยนะครับ ลายไม้อย่างดีเออ
นี่ครับเปิดมาให้แล้วนะครับไฟ
โอ้ใส่ได้วะล่ะบ่นี่
ครับผมเปิดมาให้ร่องแล้ว
โอ้ให้รีวิวเลยพ่อบ่
ครับผม
เดี๋ยวนะไฟ
ข้างนอกข้างในนี่เบิดแล้ว
เอาไฟเสร็จใส่ไฟเสร็จเจ้า ไฟเสร็จเจ้าใส่ไฟเสร็จ
โอ้
โอ้ไฟคืองามเลยไฟไป
ไฟไฟเสียงบ่ทันได้นั่นอยู่
ไฟเสร็จแล้วแล้วแล้วเราให้เบิ่งอยู่เช้า
<coughs> ต้องสำรองแต่บ่ให้ติด
แม่น <laughs> โอ้ไฟแล้วหมดเลยพี่น้องนะติดไฟเสร็จหมดแล้วนะครับ
อืมดีแล้ว
อ๋อนี่ไงพี่น้องไฟ เป็นไฟแบบนี้นะครับผม
ไฟเสร็จติดไว้แล้วนะครับ
ไฟแบบนี้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมรีวิวให้เบิ่งซื้อนี่ไงเนาะ รีวิวให้ดูเฉยๆโอเคโอเคโอเคขอบคุณมาก
มาไว้ไรกลางคืนจะ
แกล้งมันแกล้งมันมา
อ่ามันจะสวย
เอาโคตรเพียวครับ
หาอัพมา เอฟ ซี มาอัปเดตที่สุดหรอกมาอัปเดต อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์
มืดสักหน่อยอ่ะ
แมน
มืดหน่อยสวย บางคนก็มาขอมาถ่ายเอาแบบไปเนี่ย
แล้วแล้วพี่น้องแล้ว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 
<laughs>
สุดแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแต่ส่งงานอย่างเดียวครับผม
บางคนมาถ่ายเอาแบบ
เดี๋ยวแต่ส่งงานอย่างเดียวนะครับแล้ว เดี๋ยวจะติดไฟนิดๆหน่อยๆก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้ว
เอาขามาเข้ากันหรือเปล่า
สุดยอดมาก
เกี่ยวไปเข้าไป
ไหลไม่ข้างบอก
พวกโต๊ะ โต๊ะก็ได้ขนออกมาไว้ข้างนอกเบิดครับผมเพราะว่าจะได้ทำความสะอาดถูใหม่ครับพี่น้อง ถูใหม่หมดเลยนะครับ ถูใหม่หมดเลย ต่อน้ำขึ้นมาใส่พี่น้องมันมาใช้ด้านบนด้านครัวนะครับ ด้านครัวของเรา นะครับ ต่อเขามานี่แหละพี่น้องกำลังต่อมาอยู่ทีมสร้างกำลังต่อเข้ามา นี่เป็นทางดักไขมันเลยพี่น้องเป็นทางดักไขมันนะครับ เฮ็ดแบบมาตรฐานเลยครับพี่น้องทำแบบมาตรฐานเลย อ๋อเป็นสิทธิ์นะ ตัดนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราลุ้นเราชมนะพี่น้องเด้อเราลุ้นเราชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ครับผม มื้ออื่นแมคโครจะได้เข้ามาหนีครับพี่น้องแมคโครจะได้เข้ามาปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่บริเวณรอบๆคาเฟ่รอบๆนี่ห้องพักครับพี่น้อง นะครับเนาะ พรุ่งนี้นะครับแมคโครจะเข้ามานะครับ บรรยากาศตอนสายๆจังเลยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนสายๆหน่อยนะครับ งามอลังการแน่นอนครับพี่น้องแสงทองฟินแลนด์อลังการแน่นอนนะครับ ตั้งไฟ มาเบิ่งเมื่อคืนเพิ่นก็ลืมปิดไฟได้พี่น้องเพิ่น สร้างเพิ่นล่องไฟเพิ่นลืมปิดไฟขึ้น มันสองหลอด ปิดเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ หอพักพี่น้องละ
โอ้โอ้ลูกไปผมไป
อลังการมากเหลือแต่ทำความสะอาดด้านหน้าเลยพี่น้อง แต่ด้านหน้าเหลือแต่ด้านหน้า นะครับ แต่ทำความสะอาดก็คือเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีมารีวิวคือเก่าแล้วพี่น้องอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม ครับผมวันนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้องขอขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม พบกันคลิปหน้าเท่านี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีเป็นชัยระดับเรื่อยๆสวัสดีครับ